ปัจจุบันท่านเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไปให้ทราบนะครับว่า สำนักงานอัยการสูงสุดท่านไพรัตน์เนี่ยนะครับ ได้มีคำสั่งถึงอัยการทั่วประเทศ ห้ามไม่สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับโดยที่ไม่ได้อนุญาตจากท่านอัยการสูงสุด นะครับ ประกอบกับในคดีของน้องแตงโมนะครับ ท่านอัยการปรเมศเนี่ยนะครับก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ ในการที่เป็นผู้รับผิดชอบในการทำคดีของน้องแตงโม แล้วก็การที่ <coughs> มีการไปออก สื่อมวลชนต่างๆเนี่ย มีผู้รับชมจำนวนมาก ในการแสดงข้อกฎหมายเนี่ย ที่ไม่ตรงกับความจริงนะครับซึ่งความจริง คดีของน้องแตงโมนะครับ วันนี้ผมเอาคำพิพากษาศาลฎีกามาให้ดูนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกา ที่สามารถ หรือ แก้ไขคำฟ้องในคดีที่ศาล นะครับยังไม่ได้มีการ ออกคำพิพากษา ในศาลชั้นต้นนะครับ ในคดีของนายปอระเบิดเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ สามารถแก้ไขคำฟ้องได้นะครับตามกฎหมายเพราะว่าถือว่าศาลชั้นต้นเนี่ยแล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แต่ในคดีของนายแซนกับพวกเนี่ยนะครับ ยังสามารถแก้ไขคำฟ้องได้นะครับถึงแม้ นะครับศาล นนทบุรีนะครับ จะมีการสืบพยานนะครับหรือไม่อนุญาตให้มีการเลื่อนคดีก็ตาม ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีคำพิพากษาศาล ออกมาในคดีของนายแซนกับพวก การแก้ไขคำฟ้องเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่อง ได้มีคำสั่ง ให้ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคือท่าน พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะครับ ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวน ในคดีของน้องแตงโม ในการ สืบสวน พยานหลักฐานใหม่ ตามที่ผมได้มีการร้องต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะ ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ น่าจะมีคำสั่งออกนะครับ ในช่วงบ่ายนะ ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าที่อัยการปรเมศเนี่ยนะครับ ไปออกสื่อมวลชน แล้วก็มีนักกฎหมายหลายท่านนะครับ ที่ไม่เคยทำคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขคำฟ้อง ในการ รื้อคดี ผมเนี่ยผ่านคดีของครูจอมทรัพย์มานะครับเป็นผู้ที่ทำเรื่องคดีครูจอมทรัพย์มานะ ครูจอมทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ไขว่าครูจอมทรัพย์เนี่ย นะครับเป็นแพะ แต่เราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าครูจอมทรัพย์เป็นแกะไม่ได้เป็นแพะ เราทำคดีของน้องหญิงนาฬิการยาวิราช ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ทำเป็นคดีประมาท สุดท้ายท่านศรีวรากับท่านทิติแสงสว่างนะครับก็มาดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับศาลก็จำคุกตลอดชีวิต คำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้นะครับ ผมให้ทุกท่านดูนะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดสี่หกทับสองห้าสามห้า แม้ผู้เสียหายนะครับ นะครับ คดีนี้ พนักงานอัยการได้มีการฟ้องนะครับนะ ในคดีประมาทนะครับ แม้ผู้เสียหายจะตายก่อนฟ้องแต่พนักงานอัยการโจทก์ไม่ทราบ จึงฟ้องจำเลยข้อหาพยายามฆ่า นะครับอันแรกนะครับตามฎีกา หนึ่งเจ็ดสี่หกทับสองห้าสามห้า แต่เมื่อพนักงานอัยการทราบพนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาใหม่ได้ นะครับพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเอง ไม่ได้นอกจากพนักงานอัยการจะสั่งให้แจ้งเพิ่มเติมเพราะอำนาจพนักงานสอบสวนหมดไปแล้ว นับตั้งแต่ส่งสำนวนให้อัยการ แต่อำนาจของพนักงานอัยการในการสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมยังคงมีอยู่ แม้จะสั่งฟ้องต่อศาลไปแล้วก็ตาม ดังนี้พนักงานอัยการจึงขอแก้ไขเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นได้เดิมเป็นคดีประมาทนะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สามสี่ศูนย์ทับสองห้าสี่ศูนย์ นะครับ นี่คือเราใช้ข้อกฎหมายข้อนี้ ในการมาอ้างในการขอแก้ไขคำฟ้องเดิมเป็นคดีประมาทนะครับแต่ต่อมาเนี่ยมีการแก้ไขคำฟ้องเป็นคดีฆ่านะครับ อันเนี้ย คนที่ไม่รู้กฎหมายหรือทนายความที่ไปโชว์โง่ออกสื่อนะครับ ไม่รู้จริง นะครับแล้วบอกว่าลื้อไม่ได้นะครับช่วยดูฎีกาที่ผมเอามาให้ดู นอกจากนี้นะครับไม่ใช่ฎีกาเฉพาะแค่นี้นะครับ ยังมีฎีกาที่นะครับ เก้าเก้าสี่ทับสองห้าเก้าหนึ่ง นะครับ วินิจฉัยว่าแม้เสร็จจากการสืบพยานและนัดฟังคำพิพากษา แล้วก็ตามนะครับก็เรียกว่าคดีอยู่ระหว่างพิจารณาศาลอาจสืบพยานศาลเพิ่มเติมและโจทก์อาจยื่นนะครับ ก็คือพนักงานอัยการนะครับ คำร้องขอแก้ฟ้องได้นะครับ นะ การสืบพยานเพิ่มเติมนี้ศาลอาจมีดุลพินิจ เองหรือมีคู่ความฝ่ายใด ร้องขอก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฎีกาอีกอันหนึ่ง ที่สามารถแก้ไขคำฟ้องได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนและเรียนสื่อมวลชนให้ทราบว่าการแก้ไขคำฟ้องตามกฎหมายทำได้ครับแต่ต้องเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดไม่ได้เกี่ยวกับคุณแม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลอื่นๆนะ วันนี้นะครับผมนำเงินสดหนึ่งล้านบาทมาด้วย นะ นี่คือเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ในกระเป๋าผมเนี่ยนะครับ นี่คือเงินหนึ่งล้านบาทนะ เงินหนึ่งล้านบาทเอามาทำไม ผมอยากจะท้าเลยครับ ท้าตำรวจทั้งสามสิบหกนายที่ทำคดีนี้นะครับรวมทั้งอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มาขอคดีนี้กับผม รวมทั้ง นะครับคนบนเรือ รวมทั้ง อัยการจังหวัดนนทบุรีอัยการนะครับภาคหนึ่ง ที่ทำคดีน้องแตงโม ใครก็ได้ครับตำรวจคนไหนก็ได้ ถ้าไปนั่งตามที่นายแซนพูด แล้วเราตกจากท้ายเรือกลับเรือด้านซ้ายเนี่ย โดนใบพัดเรือ ผมจ่ายเงินสดให้ทันทีหนึ่งล้านบาท นะครับเอาตามที่ไทยรัฐทีวีมีการจำลองตามที่นายแซนพูดเนี่ย ผมจ่ายเงินให้เลยหนึ่งล้านบาทที่ผมพกมาวันนี้นะครับแล้วผมจะไปฝากธนาคารรอไว้ นะ แล้วถ้าตายเนี่ยนะครับถ้าโดนใบพัดเรือตาย ผมให้อีกห้าล้านบาท เงินสดเหมือนกัน นะ นะครับถ้าตายโดยที่ว่าเอาตามที่นายแซนพูดนะ ว่าตกท้ายเรือกับเรือด้านซ้ายเนี่ยแล้วโดนใบพัดเรือตายนะเหมือนน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ผมให้ห้าล้านบาทอีกต่างหากนอกจากหนึ่งล้านบาทที่ผมพามาวันนี้เดี๋ยวผมจะไปฝากธนาคารให้ ผมกล้าท้าเลยว่าตำรวจที่ทำคดีเนี่ยสามสิบหกนายนะ อดีตผบตรที่เป็นนักสืบมือหนึ่งของประเทศไทยนะ แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ หรือหมอนภพัฒน์ก็ได้นะครับนะหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหรือหมอทุกหมอก็ได้นะครับ ที่อยู่ในสำนวนคดีนี้ที่บอกว่าน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ยนะครับ ไปลองจำลองก็ได้นะครับนะ กับผมเลยเดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมออกให้ ค่าเรือสปีดโบ๊ทนะครับผมเช่ามาให้ผมจะเอามือหนึ่งของผมเลยที่มีใบอนุญาตขับเรือยี่สิบปีขึ้นไป มาขับในความเร็วแปดนอตเหมือนที่ไทยรัฐทำนะครับ นะ ถ้าโดนใบพัดเรือ ผมให้เลยหนึ่งล้านบาทเงินสดที่ผมเอามานะครับอันนี้คือผมท้าเลยว่าเมื่อคุณทำคดี คุณต้องพิสูจน์ความจริง ทำไมเราถึงกล้ารื้อคดีนะครับคุณไม่ต้องพูดว่าพยานหลักฐาน จะเก่าสองปีสามปีหรือคุณแม่จะบอกว่าไม่ติดใจรื้อคดีเพราะคุณโลภคุณเห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่ลูก แต่ผมเป็นคนนอกนะครับจะเสียอีกสิบล้านวันนี้นายทุนผมบอกเลยว่ามาเบิกได้ทุกเวลา นะครับมาเบิกเงินได้ทุกเวลานะครับนะ ดังนั้นอัยการปรเมศเนี่ยเอาเวลาราชการไปออกสื่อมวลชนเนี่ยเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงในข้อกฎหมายทำให้สังคมสับสนและทำให้ผมเสียหายนะครับผมจึงมาร้องต่ออัยการสูงสุดให้ตั้งกรรมการสอบวินัยนะครับนะในวันนี้นะครับ
พี่อันคะช่วยยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนที่อาจารย์ปรเมศไปออกในรายการเนี่ยมันมีคำพูดไหนหรือว่าประโยค
คำพูดที่เขาพูดว่าไม่สามารถรื้อได้อีกแล้วเพราะคดีเนี่ย นะครับมันจบไปแล้ว ผมถามว่า คุณเป็นนักกฎหมายไปถึงระดับอัยการระดับอธิบดีนะ คุณพูดได้ไงว่า คดีน้องแตงโม สิ้นสุดไปแล้วในเมื่อศาลชั้นต้นของศาลนนทบุรียังไม่ได้มีคำพิพากษาในแซนกับพวกที่เหลือ นะครับ แล้วก็การแก้ไขคำฟ้อง มันสามารถทำได้ไม่ใช่เป็นการรื้อฟื้นคดีอาญาเหมือนของผู้ต้องหาหรือครูจอมทรัพย์ที่คุณเอามาออกรายการ มันไม่เหมือนกับคดีอื่นๆที่มีการ นะครับ แก้ไขคำฟ้องไอ้นั่นคือเป็นการรื้อฟื้นคดีอาญาของผู้ต้องหาหรือจำเลยที่บอกว่าเป็นแพะ แล้วก็อ้างว่ามีพยานหลักฐานใหม่แต่ของเราไม่ใช่ ของเราคือคุณไป ฟ้องเขาในข้อหาร่วมกันประมาทซึ่งในประมวลกฎหมายอาญาไปถามนักกฎหมายทั่วประเทศก็ได้ว่ามีข้อหาร่วมกันประมาทไหมถ้าในกรณีที่รถไม่ได้ชนกันเรือไม่ได้ชนกัน คนบนเรือห้าคนจะร่วมกันประมาทได้อย่างไร นะครับไปถามอัยการปรเมศอีกครั้งว่า ในคุณเป็นอธิบดีเนี่ยกฎหมายมาทั้งชีวิตคุณเนี่ยนะ คุณไปดูเลยว่าประมวลกฎหมายอาญาข้อหาร่วมกันประมาทมีไหม ถามอัยการดาวก็ได้ที่เจ้าของสำนวนเนี่ย มีไหมข้อหาร่วมกันประมาทในประเทศไทยไม่มี มีเฉพาะแค่ว่าประมาทร่วม ถ้าเรือชนกันรถชนกันแล้วก็ไปให้ศาลพิจารณาในการชี้ขาดว่าใครจะเป็นคนประมาทนะครับ แต่ในคดีเรือของน้องแตงโมเนี่ยจะบอกร่วมกันประมาทได้อย่างไรนะครับผมถึงกล้าท้าว่าคดีร่วมกันประมาทที่เหลืออีกสามคนเนี่ยศาลจังหวัดนนทบุรียกฟ้องผมมั่นใจว่ายกฟ้องแน่นอนเพราะนายจ๊อบชงเหล้าจะประมาทยังไงครับผมถามเหตุผล แซนอ้างว่านั่งอยู่ท้ายเรือ ประมาทยังไงครับกติกนั่งอยู่หัวเรือประมาทยังไง ถ้านายจ๊อบโรเบิร์ตโอเคไม่มีใบขับขี่เรืออันนี้ประมาทนะครับผมไม่เถียงนะ การทำสำนวนคดีเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก่อนที่รถจะทับคนตาย คนขับรถเอามีดไปแทงคนที่นอนคนที่ ถูกรถทับสามแผล แล้วปรากฏว่าในสถานที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นเพราะเป็นที่มืดนะมีกล้องวงจรปิดก็ไม่ชัด แล้วปรากฏว่า พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาคนขับรถแค่ข้อหาประมาทแต่พอศพไปตรวจพิสูจน์พบว่ามีรอยถูกแทงสามแผล พนักงานสอบสวน ก็ไม่ต้องสืบสวนนะครับว่าไอ้บาดแผลสามแผลที่มีการพบเนี่ยใครเป็นผู้แทง นะในขณะเกิดเหตุมีใครอยู่บ้าง เขาไม่ทำเลยครับผมถามหน่อย คดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราชนะครับเดิมเนี่ยนายออฟบอกว่าน้องหญิงตกรถด้วยการกระโดดลงจากรถ ต่อมามีการพิสูจน์ศพจากบาดแผลเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยที่นิ้ว นะครับที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคม นะพนักงานสอบสวนทั้งชุดถูกย้ายเข้าประจำสปก จนกระทั่งมีการตั้งท่านทิติแสงสว่างมาเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ก็สามารถเอาผิดในข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาได้นะครับ อันนี้คือผมอยากให้ดูตัวอย่างว่าสิ่งที่เราพูดเรามีหลักฐานอ้างอิงไม่ใช่พูดลอยๆ วันที่สามมกราคมเวลาบ่ายโมงจะมีการแถลงข่าวร่วมกันนะครับ นะกับทีมงานทั้งหมดที่บ้านพระอาทิตย์นะครับผมก็ฝากสื่อมวลชนให้ทราบว่า สามมกราอาจารย์ปานเทพ ผมนะครับและคุณหมอแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย จะมาเปิด ให้สื่อมวลชนดูนะครับในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้องในคดีของน้องแตงโมนะครับ
พี่อาจคะอย่างคุณแซนเองเขาบอกว่าถ้ามีหลักฐานเด็ดจริงอย่างที่ว่าเป็นคลิปเนี่ยทำไมถึงไม่เปิดปล่อยให้มันผ่านมาสองสาม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเคยเอาไปให้ นะครับ ชุดทำคดีนี้แล้วนะครับเดี๋ยววันที่สามคุณถามมนตรีได้ว่า มนตรีเนี่ยกับผมเนี่ย แล้วก็พลตำรวจตรีนภสินภูลสวัสดิ์เนี่ย ขึ้นไปห้องสำนักงานผบตรจริงหรือไม่ เรามีคำเบิกความของตำรวจที่ไปเบิกความต่อศาล นะครับเดี๋ยววันที่สามมกราคมผมจะไปให้ดู มีการยืนยันต่อศาลอาญาว่า ผมมนตรีพลตำรวจตรีนภสินภูลสวัสดิ์ ขึ้นไปห้องสำนักงานผบตร จริงแล้วก็มีการสั่งการเรื่องของคดีน้องแตงโมจริงนะครับเดี๋ยวไปดูวันที่สามมกราเราจะเอา คำเบิกความของตำรวจนะครับที่ขึ้นไปร่วมในการนำหลักฐานไปให้อดีตผบตรดูนะครับ
แต่คุณแม่เองก็เหมือนจะไม่ติดใจที่จะรื้อคดี
นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นแม่ประสบนะครับ ผมยืนยันว่าผมรอคุณแม่ฟ้องผมมาสามปีเหมือนแฟน คุณแม่เนี่ยนะครับบอกว่าไม่เคยมอบอำนาจผมผมหลอกลวงและไปเขียนคำร้องที่ศาลนนทบุรีเนี่ยด้วยข้อความอันเป็นเท็จ ผมถ้าไม่ใช่หมอที่รักษาน้องแตงโมขอร้องผมไว้นะครับ ผมฟ้องนานแล้ว แต่คุณแม่เมื่อวานเอ่ยปากมาว่าเดี๋ยวจะจัดการ รอคุณแม่มาสามปีแล้ว เดือนมกราคมเนี่ยคุณแม่นะ นะครับผมอยากบอกเลยว่า ช่วยดำเนินการเร็วๆหน่อยผมรอมาทั้งนั้นแหละทั้งนายแซนกับพวกด้วยนะครับคนไหนเสียหายฟ้องผมได้นะครับนะผมยืนยันว่าทุกอย่างเราทำด้วยความสุจริตและเราไม่ได้อ้างอิงนะครับสิ่งที่ทุกคนพูด คุณจะกลัวอะไรครับถ้าจะมีการแก้ไขคำฟ้อง คุณไม่ดีเหรอครับถ้ามีการแก้ไขคำฟ้องแล้วศาลยกฟ้องนะ คุณจะได้พ้นมลทินไง ไม่ต้องถูกกล่าวหาว่า น้องแตงโมเนี่ยนะครับซึ่งมีคนคาใจทั้งประเทศเนี่ยรวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ จะได้ไม่ต้องติดใจไง นะครับวันนี้น้องแตงโมเนี่ยนะครับผมว่านอนไม่หลับหรอกครับ นะถึงแม้ตายไปแล้วก็ยังนอนไม่หลับครับนะ ผมยืนยันนะครับว่า คดีนี้แม้จะต้องเสียอีกสิบล้าน พวกผมก็จะทำ โดยไม่ต้องการเงินบริจาคของใครแม้แต่บาทเดียว ผมมีนายทุนนะครับที่พร้อมสนับสนุนผมนะครับ เอาง่ายว่าไปเบิกได้ทุกเวลานะในคดีนี้นะครับ
พี่อาจค่ะย้อนไปนิดนึงเรื่องคลิปอะค่ะ หมายความว่าอดีตผบตรเองหรือว่าท่านนพสินเองท่านมนตรีเองก็เคยได้เห็นคลิปจาก
เอางี้ดีกว่า พลตำรวจตรีนพสินเนี่ยเคยเอาตูดหมูเอาหมูปลายนะเอาหมูตาย นะครับร่วมกับชุดสืบสวนของภาคหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอให้ดูวันที่สามมกราคม เขาเอาหมูตายเนี่ยไปจำลองกับใบพัดเรือ ปรากฏว่าสิบครั้งเนี่ย ถูกตูดหมูทีเดียว นะถูกตูดหมูทีเดียวทั้งนั้นที่หมูตายนะ หมูกับคนเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็นพสินภูลสวัสดิ์เนี่ย ก็ไปจำลองโดยเอาหุ่นตุ๊กตายะวุตุ๊กตานุ่นน่ะ เอาไปสอดกับคุณหมอนภพัฒน์นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไปจำลองเหตุการณ์โดยเอาเข้าไปเสียบใบพัดเรือเอาขาค่อมสองขาอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่า ก็ไม่ได้ครับนะที่คุณพีรพัฒน์ภูมิจิตรซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเปิดคลิป คำให้สัมภาษณ์ของคุณพีรพัฒน์ภูมิจิตรยืนยันว่า จากการสืบสวนหมอยืนยันว่า น้องแตงโมเอาขาเข้าไปเสียบในมอเตอร์ที่มีใบพัดเรือทำให้ถูกใบพัดเรือและจมน้ำเสียชีวิตในเวลาต่อมา อันเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทุกอย่างซึ่งเราทำกราฟิก info ให้ทุกคนดูง่ายๆนะครับในวันที่สามมกราคมนะ ดังนั้นเนี่ย พยานหลักฐานที่เราไม่เปิดเนี่ย เพื่อที่เราจะไปเชือดนายแซนนะที่โกหกสังคมมาโดยตลอดนะครับเราจะเชือดกระติกที่โกหกสังคมมาโดยตลอดนะครับด้วย ภาพ ที่คุณกติกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า เรื่องนี้ที่คุณบอกมั่นใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับที่บ้านพระอาทิตย์นะครับ
เป็นภาพ คนที่อยู่บนเรือหรือว่า
เอาว่าเป็นภาพที่
จำลองค่ะ
กติกเนี่ยบอกว่าถ่ายรูปณเวลานั้น แต่เราเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูแล้วว่ากติกโกหกสังคมมา ตลอดเวลานะครับ และเดี๋ยวเป็นภาพที่เรา ยื่นต่อศาลและในคำพิพากษาศาลเขียนไว้ระบุอย่างชัดเจนว่ามีการแก้ไขเวลา นะครับและภาพนั้นน่ะนะครับไม่ตรงกับความจริง นะ ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวดูวันที่สามมกรานะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าหมดผมจะได้ไปต่อเรื่องสจโต้ง อะไรนะ
โชว์เงินสดที่เอามา
อ๋อ โอ้พี่วันนี้ พี่ อะไรครับพี่ ผมรอพี่อ้อนมาอยู่เนี่ย ซิด
เขาประสงค์อยากจะเอ่ยนามไหมคะ
ฮะ
ในทุนในทุนในทุนที่บอกแมวเงินได้ตลอด
นายทุนผมแล้วครับ ก็เป็นนายทุนชาวต่างชาติ อ่า
ทำไมเขาถึงอยากมาช่วยคดีนี้คะพี่
เขาเห็นว่าน้องแตงโมเนี่ยเหมือนลูกสาวเขา นะครับ ซึ่งเขามองว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะครับเขาบอกเลยว่า เขามองว่าแตงโม ไม่ได้ ไม่ได้ถูกใบพัดเรือเหมือนผม นะ นี่คือเงินหนึ่งหนึ่งล้านบาท
มีหน้าที่การงาน
ก็เป็นประธานบริษัทนะครับที่มีเงินทุน สามพัน ล้านบาท
เขารู้จักกับคุณแตงโมมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยรู้จักแต่เขาเห็นความเป็นธรรมในประเทศไทยแล้วเขารับไม่ได้
เขาตามจากข่าวใช่ไหมครับ
ไม่เขาดูของเขาก็อยู่กับเรานี่แหละเขาก็เป็นทีมงานผมนี่แหละแล้วก็เป็นนายทุนผมนี่แหละในการทำคดีต่างๆให้กับชาวบ้านคนยากจน นะครับ นี่เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอามาให้ดูท้าเลยทั่วไทยครับ ถ้าตกเรือโดนใบพัดเรือนะมาเอาเลยหนึ่งล้าน นะอันนี้คือสิบปึกครับ ท้าอัยการปรเมศด้วย นะท้าทนายความทุกคนนะ ไปตกเรือได้เนี่ยถ้าโดนใบพัดเรือเมาเลยหนึ่งล้านถ้าตายให้ห้าล้าน เออจัดงานให้สมเกียรติด้วย